เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมลูกค้าเกือบจะจ่ายเงินแล้วแต่กลับเปลี่ยนใจซะงั้น
มันน่าหงุดหงิดใช่ไหมล่ะครับ ของจะขายได้อยู่แล้วเชียว แต่ลูกค้ากลับเดินหนีไป ชอนดีซูซาเขาบอกว่ามันเป็นเพราะสายพานความคิดในสมองของลูกค้านี่แหละครับ นึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนเราร่อกระเป๋าที่สนามบินนั่นแหละ ถ้ายังได้ไม่ครบเราก็ไม่ไปไหน ถ้ากระเป๋าหรือข้อมูลสำคัญสักชิ้นหนึ่งหายไป การตัดสินใจซื้อหยุดชะงักทันทีครับ เอาละครับ ที่น่าสนใจก็คือ ทุกอย่างมันเริ่มที่ปัญหานะครับ ไม่ใช่ทางแก้ คือสมองเราเนี่ยถูกออกแบบมาให้สนใจปัญหาเหมือนเห็นไฟรถตำรวจเลยครับ มันดึงดูดความสนใจได้ทันที พอปัญหาชัดเจนปุ๊บ สมองถึงจะเริ่มมองหาทางแก้ครับ ซึ่งนี่แหละคือตัวยึดเหนี่ยวสำคัญเลย
ทางแก้ที่ดีต้องตอบโจทย์ความเจ็บปวดตรงๆครับ เช่น ปัญหาคือ present น่าเบื่อ ทางแก้ก็คือระบบ present ที่ไม่มีคนหาว
ต่อมาสมองจะถามทันทีเลยว่า เอ๊ะแล้วทางแก้นี้มันเหมาะกับคนแบบเราจริง ๆ หรือเปล่า การระบุให้ชัดไปเลยอย่างสำหรับคาเฟ่ในเชียงใหม่ มันจะทรงพลังกว่า เราขายอุปกรณ์กาแฟเยอะเลยครับ พอพื้นฐานแน่นแล้ว คราวนี้เสียงความสงสัยในใจจะเริ่มดังขึ้น นี่เลยครับ ข้อโต้แย้ง เคล็ดลับก็คือเราต้องชิงตอบคำถามพวกนี้ไปก่อนเลย ก่อนที่ลูกค้าจะทันได้ถามซะอีก พอเคลียร์ข้อสงสัยได้แล้ว สมองก็ต้องการหลักฐานครับว่ามีคนอื่นเคยใช้แล้ว แล้วมัน work จุดนี้แหละครับที่ต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าคำยืนยันแบบย้อนกลับ คือเล่าจากจุดที่สงสัยไปสู่ความสำเร็จ แต่ถึงจะมีคนทำได้แล้วก็ยังกลัวอยู่ดีว่า แล้วถ้ามันไม่ work กับเราล่ะ นี่คือเรื่องความเสี่ยงล้วนๆเลย การรับประกันต่างๆเนี่ยมันคือการย้ายความเสี่ยงจากลูกค้ามาให้คนขายครับ หมดห่วงเรื่องเสียเงินฟรีไปเลย มาถึงกระเป๋าใบสุดท้ายครับ พอเชื่อทุกอย่างแล้วคำถามคือ แล้วทำไมต้องซื้อกับเจ้านี้ล่ะ
ตรงนี้แหละครับที่ต้องใช้จุดขายที่เป็นเอกลักษณ์ หรือ USP อย่างของโดมิโน 30 นาทีหรือกินฟรีนั่นไงครับ
พอเราเคลียร์กระเป๋าทั้ง 7 ใบนี้ออกจากสายพานได้ครบ ความลังเลของลูกค้าก็จะหายไปเลยครับ
ถ้าชอบการสรุปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวมีเรื่องอื่นมาเล่าให้ฟังอีก